HR-V ค่ะ คันนี้กับ eHEV หนึ่งจุดห้า ตัว E ค่ะ คันนี้ eCVT นะร้อยยี่สิบสองเจ็ดสองพันห้า ออโต้ไฮบริดค่ะ มีพัน เค และมี Auto Safety Care พันให้ชมรายละเอียดตรวจสอบรายละเอียดก่อนได้นะ คันนี้ราคาเปิดประมูลเริ่มต้นในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท
หนึ่งท่านค่ะ
หน้าลาเปิดราคาแล้วขอบคุณมากค่ะ ได้มากกว่าสามารถแข่งขันราคาได้ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่นนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าสองเก็บราคาห้าแสนห้าหมื่นสองพันล้านล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นค่ะห้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันในล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นหกพันนับสองห้าแปดราคาออนไลน์หกศูนย์ราคาหน้าลานสองพันราคาเป็นค่ะห้าแสนหกหมื่นสองพันห้าแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นสองพันนับสองสี่พันราคาออนไลน์หกพันหน้าลานห้าแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดพันเทียบราคาห้าหกแปดราคาในลานห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดศูนย์ออนไลน์สองพันหน้าลานสี่พันในลานห้าเจ็ดสี่ราคาหน้าลานห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันราคาหน้าลานห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดศูนย์ราคาหน้าลานห้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันค่ะห้าแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนแปดหมื่นสี่พันนับสองห้าแปดหกราคาหน้าลานห้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดแปดราคาหน้าลานห้าแปดแปดห้าแสนแปดหมื่นเก้าศูนย์ค่ะห้าแสนเก้าหมื่นบาทห้าแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งห้าแสนเก้าหมื่นนับสองห้าเก้าสองเทียบราคาห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันนอนละห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าเก้าหกค่ะห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดพันหน้าลานห้าเก้าแปดหกแสนออนไลน์สองพันสี่พันหน้าลานหกพันแปดพันหกแสนแปดพันหกแสนแปดพันนับหนึ่งหกแสนแปดพันนับสองหกแสนแปดพันบาทลาประมูลหนึ่งหมื่นออนไลน์หกหนึ่งสองราคาในลานหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันแสนดำหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกแสนสองหมื่นค่ะหกแสนสองหมื่นบาทหกแสนสองหมื่นนับหนึ่งสองพันกลับมาออนไลน์หกแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งหกสองสี่ราคาเป็นค่ะหกแสนสองหมื่นสี่พันหกพันแปดพันหกแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นบาทหกแสนสามหมื่นนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นนับสองหกแสนสามหมื่นบาทสองพันหกแสนสามหมื่นสองพันสี่พันหกแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนสามหมื่นหกพันหกแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งหกสามแปดเก็บราคาหกแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนสี่หมื่นบาทหกแสนสี่หมื่นสองพันนับละสี่พันราคาให้ลานหกแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองหกแสนสี่หมื่นสี่พันบาทหกพันออนไลน์หกแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนสี่หมื่นหกพันนับสองหกแสนสี่หมื่นหกพันบาทค่ะราคาจอออนไลน์แปดพันกลับมาหน้าลานหกสิบแปดหกแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นออนไลน์หกแสนห้าหมื่นนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นนับสองหกแสนห้าหมื่นบาทราคาออนไลน์ได้มากกว่าแข่งขันราคาได้หกแสนห้าหมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกแสนห้าหมื่นบาทสองพันหกห้าสองออนไลน์หกแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นสองพันนับสองหกแสนห้าหมื่นสองพันบาทออนไลน์สี่พันหกแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองหกพันเก็บราคาหกแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นหกพันนับสองหกแสนห้าหมื่นหกพันบาทออนไลน์หมายเลขสองห้าแปดค่ะหกแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนห้าหมื่นแปดพันนับสองหกแสนหกหมื่นบาทหกแสนหกหมื่นนับหนึ่งหกแสนหกหมื่นนับสองหกแสนหกหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งหกสามค่ะสองพันหกหกสองหกแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนหกหมื่นสี่พันหกแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหกหกหกเก็บราคาหกแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งหกหกแปดหกแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนหกหมื่นแปดพันนับสองหกแสนหกหมื่นแปดพันบาทออนไลน์สามศูนย์หนึ่งหกสามหกแสนเจ็ดหมื่นบาทหกแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งหกแสนเจ็ดหมื่นนับสองสองพันสี่พันราคาเป็นค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกเจ็ดหกหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทออนไลน์แปดศูนย์เก็บราคาหกแสนแปดหมื่นนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นนับสองหกแสนแปดหมื่นบาทออนไลน์ค่ะหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์ศูนย์ค่ะสู้ต่อตามราคาได้ค่ะหกแสนแปดหมื่นบาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์แปดสองค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนแปดหมื่นสองพันนับสองหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศู หนึ่งหกสามค่ะ สู้ต่อตามราคาได้กดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะหกแสนแปดหมื่นสองพันบาทราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์หกแสนแปดหมื่นสองพันบาทค่ะ นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาแสนแปดหมื่นสองบาทหมายเลขสามศูนย์หนึ่งหกสามสามศูนย์หนึ่งหกสามประมูลจากราคาแสนแปดหมื่นสองพันบาทนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ